พอแล้วตรงนั้นนะเขากำลังจะหยุดเลย
อันนี้เป็นความใส่ใจ
นี่ อะไร ทำไมคน
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโปสเตอร์นะครับทั้ง
ดอกไม้นี้ทานได้แต่อันเนี้ย
100ท่าน
เป็นของประดับแต่ดอกไม้ในส่วนนี้ทานได้หมดเลยค่ะ ได้หมดเลยค่ะ มันเป็นรสชาติเดียวกันใช่ไหม
และนี่คือโครงการกวนอาชูรอเชื่อมความสัมพันธ์และตลาดพหุวัฒนธรรมครั้งที่1ประจำปี 2568 ได้บรรลุเป้าหมายและจัดขึ้นเป็นที่เรียบร้อย
โอ้โหเยี่ยมนะ
โอ้ยรำคาญกองเชียร์ โอ้ย ผมว่าปีหน้าคงต้องมีอีกแล้วล่ะ มันผมกำลังคิดงี้
มาเป็นประธานในพิธีงาน
เป็นพิธี ของ ศาสนาอิสลาม
ครับผม
ซึ่งเขาอธิบายว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่เขานะ
ครับ
ของเป็นวันขึ้นปีใหม่ของศาสนาเขาเลย
เป็นการทำขนมใช่ไหมครับ
แล้วก็เขาทำขนม
ครับผม
ขนมเนี่ยก็เหมือนขนมเค้ก
ครับ
ฝรั่งนั่นแหละ
ครับครับผม
แต่เป็นขนมกวนสรอ
ครับครับ
ก็เป็นขนมอะไรก็ไม่รู้แต่กินก็อร่อยดีนะ
ครับ
มีถั่วมีอะไรใส่มีงา มีอะไรเยอะแยะ
ครับผม
เหมือนขนม กวนบ้านเราอะแต่ว่าเป็นขนมกวนของเขา
ครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ของอิสลามรสชาติอร่อยดีนะ
ครับผม
ใช่
เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
อร่อยดี เป็นครั้งแรกที่ผมได้กินนะ
ได้รับประทานเลยใช่ไหมครับครับ
เพราะว่าเขาก็ไม่เคยออกมาไงเขาเพิ่งออกมาครั้งแรกแล้วก็มาเขาก็จัด
ครับ อ๋อเป็น ครับ
ประกวดแข่งกันกวนว่า
ครับ ครับ
ใครจะอร่อยกว่ากัน
ครับผม
เป็นเงี้ย
ครับ
ก็เป็นขนมที่ รสชาติดีกินได้คนไทยกินได้เลยอร่อยเลย
ครับครับครับ ครับ ครับ
ผมดูแล้วกินได้เลยรสชาติอร่อยเลยละนะผมจะบอกเลยว่าถ้าใส่ถั่วมากกว่านี้หน่อยนะ
ครับผม ครับ
เงียบเลย
เยี่ยมเลย
แล้วก็ถ้าเขามีทุเรียนใส่ด้วย
ครับผม
เขาใส่ทุเรียนด้วยแต่เขากำหนดว่าทุเรียนไม่เกินเท่าไหร่
ครับ
นะมันก็เลยทำให้รสชาติของทุเรียนกลิ่นเนี่ยออกน้อยไปหน่อย
ครับผม
แต่ว่าควรจะลองว่าใส่เยอะจะเป็นยังไงใส่อะไรเงี้ยนะแล้วรสไหนออกมาดี
ครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเก็บได้นานแค่ไหน
ครับ
แต่ว่าเป็นขนมที่กินได้ผมดูแล้วนะเป็นขนมที่ถ้าไปขายเนี่ยคนซื้อกินก็อร่อยแหละ
ครับ ครับ
นะอร่อยเลย
ครับ
ยก อันนี้เปิดงานครั้งแรกของ
คือ อิสลามเนี่ยในประเทศในจังหวัดระยองเนี่ย
ครับ
กับ กับระยองเนี่ยกับคนระยองก็อยู่กันมานานแล้วล่ะ
ครับ
ทั้งบางทีก็มีชุมชนอิสลามอยู่เยอะเลย
ครับ
หลายแห่งในจังหวัดระยอง แต่เราในนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเราดูแลทุกส่วนแหละ ว่าแต่มีใครมีโครงการมีอะไรแล้วก็ระเบียบ ราชการที่เราใช้ได้เราก็ช่วย
ครับผม
ถูกไหม
ครับ
ส่วนเกินจากนั้นก็มีภาคเอกชนอย่างเงี้ยอย่าง GC อย่าง IRPC
ครับ
หรือว่าหน่วยเอกชนอื่นเนี่ยเขาจะไปร่วมมือเขาก็ร่วมไป
ครับ
ก็ทำให้เห็นว่า เราอยู่ด้วยกันได้ไม่ได้มีปัญหา
ครับ
ไม่มีปัญหาเหมือนเราก็เขมรหรอก
ครับ โอเคครับ
ช่วงนี้มันเข้าข่ายโครงการซอฟต์พาวเวอร์ไหมฮะ
ใช่นะอันนี้ของอิสลามก็เลยนะ
ครับ
ชื่ออาซูรออาซูรอ
ครับผม
ชื่ออาซูรอ
ขอบคุณครับ
ปีหน้าค่อย
อันนี้ ใส่ใจ นี่ อะไรนี้ ทำไมคน